น้องธิดาลาวศรีวิไลนะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ ฝากเข้าไปฟังเพลงหอบฝันให้หน่อยนะคะ ฝากเข้าไปดูให้หน่อยนะคะ ถ้าอยากฟังเพลงหมอลำแฟชั่นหลายใจขอเป็นอีกคนที่คิดฮอดนะคะป้าปูก็จะเอามา เอามาให้น้องธิดาลาวทุกคนน้องค่ะมาทำดนตรีใหม่ทำใหม่หมดเลย
มาทำดนตรีใหม่ใช่ไหมลูก ทำเป็นเวอร์ชั่นของธิดาลาวบัดนี้
ค่ะ
พ่อปูจะเอามาเกาทำใหม่
ถ้าพ่อพ่อแม่แม่อยากฟังเนี่ย ต้องเข้าไปดูเพลงหอบฝันข้ามโขงให้หน่อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีข้อแม้ค่ะ ถ้าถึงหนึ่งล้าน จะได้ฟังนะคะ แฟชั่นหลายใจกับขอเป็นอีกคนที่คิดฮอด
อืม
เด็กสาวบ้านนอกทัวเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใด นอ จากนาลาทินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อหยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออาลัย ยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจร สู่กรุงเทพมหานคร เวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อย ตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามงามหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ่อได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดี เพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดี เพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอา ฝันข้ามโค้งมา
อุ้ยม่วนม่วนม่วน
ขอบคุณค่ะ
เขาไปฟังหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนคุณตาคุณยายก็ได้ หากน้องธิดาก็เข้าไปฟังให้น้องธิดาในเด้อจ้าสิได้ฟังลำ คันถึงล้านวิวเมื่อใดพ่อผู้สิพาเขาห้องอัดอีกเมื่อนั้นว่าซั่น
ค่ะ
โอ้
ถ้าถึงหนึ่งล้านวิววันไหนป้าปูจะเข้า จะพาเข้าห้องอัดวันนั้นเลยค่ะ
ก้อนไหนนะลูก
แฟชั่นหลายใจกับขอเป็นอีกคนที่คิดฮอด
อ้าวลองฟังเบิ่งแหน่กัน
ลองผิดลองถูกก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่เพิ่งซ้อมมาค่ะ ขับรถมาแล้วก็ซ้อมไปเลยค่ะ
<laughs>
ขึ้นชื่อมานานเรื่องเล่ากันถึงผู้ชาย คือความหลายใจที่ผู้ชายเขาชอบทำ โดยเฉพาะที่เรื่องชื่อคือใจดำ หรือใจไอ้ทำด้วยขี้ถ่านไฟ แฟชั่นหลายใจคือสไตล์ของไอ้นั้น หลอกสาวแข่งกันเพื่อนสำราญอยู่รำไป หนึ่งในนั้นมีชื่อน้องคนมองใจ ได้หลงฮักอายแล้วเสียใจเพราะอายลวง ตึ๊ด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  โอ้ยกะละว่าชายเอ้ยจบจบกะละแม่นคืออายงามงามกะละแม่นคืออายมาหลายใจแท้ละนอหนึ่งบ่พอหนึ่งยำสองสามสามเติมมา มีสองซ้อนซ้อนสามบ่ฮู้เมื่อ มีสี่ซ้อนซ้อนห้าหาบ่กิน เป็นปรัชญาของผู้ชายหลายหิน คนน้ำตารินคือสุมคอยลูกผู้หญิง ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 
โอ้
เศร้าได้บ่นอคำว่าหลายใจ มาเปลี่ยนสไตล์แฟชั่นไม่คือหาจริง อย่าให้ผู้สาวต้องช้ำใจเพราะอายทิ้ง ถ้าฮักบ่จริงก็อย่ามาหวานคำ ไปเฮ็ดใจดำอยู่ใกล้ๆเด้ออาย แฟชั่นหลายใจไปแข่งกันอยู่หม่องอื่น ขอบคุณค่ะ
โอ้ยม่วนม่วนขนาดเขาก็ซ้อมนี่ค่ะเขาก็แกะมานำทางล่ะค่ะซ้อมมานำทางขึ้นรถมา โอ้ยเก่งอยู่ได้ไวคราวเดียว อีกก้อนหนึงอีหยังล่ะลูก
ขอเป็นอีกคนที่คิดฮอดค่ะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
ค่ะ
ก่อนนี้ เป็นกลอนที่พ่อปูเป็นคนแต่งขึ้นมา แล้วก็เพิ่งซ้อม เพิ่งซ้อมเมื่อกี้เองค่ะตอนที่ขับรถมานะคะ
จากกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ค่ะจากกาฬสินธุ์
จากงานพ่อนิดใช่ไหมคุณตาสารเอ่อสาธิตนะ
ค่ะจากงานคุณตาสาธิตทองจันทร์ค่ะ
อืม อืมไปพ้อใครเนาะไปพ้อใคร
โอ้ไปพอพ่อตู้ค่ะ
ตู้ไหน
ตู้เจ้าของเพลง เอ่อฮักอีหลีหรือฮักอีเหลนนะคะ
ป้าดพ่อตู้เอกพลนะบ่
ค่ะ
ปาดโทไปเอิ้นเราประตูเราบ่เครียดบ่เราบ่เครียดบ่
เครียดค่ะ
เครียดเลยติ
แต่เราบ่
เออ
ก็อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ตายเอิ้นประตูเลยค่ะบัดนี้
เพิ่นเพิ่นเคาะหัวให้แม่ผู้บอกว่า ไปเอาไปให้พ่อตู้เคาะหัวให้ฮะแล้วชื่อพ่อตู้ติหนูก็คิดแบบนี้ฮะแล้วชื่อพ่อตู้ติอันหนูก็เอาไปเคาะหัวให้วันนี้พ่อตู้วันนี้หนูก็เรียกพ่อตู้ตามไปเรียกต่อหน้าเลย
ค่ะ
พ่อตู้คะอ่าจะว่าหยังก็
สิไปสั่นระฆังขอของดีติ
พ่อตู้คะเอ่อหนูมีอะไรจะบอกค่ะ
อืม
เพลงฮักอีหลีหรือฮักอีเหลนนั้นหนูชอบมากเลยนะคะพ่อตู้
อืม
วันนี้เพิ่นก็ตกใจฮะพ่อตู้อีหยังข่อยก็ยังบ่เฒ่าก็ตกใจแบบนี้แหละเนาะ
เออ
อืม
ตกใจแล้วเราเป็นบ่าวอยู่เนาะไปเอิ้นเราประตูแม่เอ้ย
แล้วคุณก็พาเอื้อนพ่อตู้หนูก็ไม่รู้ว่าเราชื่อหยังเนาะเพิ่นชื่อหยัง
ก็ก็ถูกแล้วล่ะลูกหนูเรียกประตูก็ถูกแล้วล่ะ เราเฒ่าเราอายุหลายแล้วเด้แต่เราบ่เฒ่าโอ้ยโทษเด้อไอเอกเอ้ยแม่ขอโทษ
อ้าวนะคะ
เอาลองดูเพลงนี้สิ
ค่ะ เป็นเพลงที่เพิ่งร้องเมื่อกี้เองนะคะ
ค่ะ
เพิ่งหัดร้องมาร้องผิดร้องถูกก็อย่าว่ากันนะคะ แต่ผิดแน่นอนค่ะเพลงนี้
อืม
แต่ไม่จบจบไหมไม่รู้ค่ะ
อืมเอาลองดูสัน
แต่ก็ตามที่ได้นะคะ
เอาเท่าแค่ได้อะ
ขอเป็นอีกคนข้ามเงาความจน เพราะไม่ฟันฝ่า ไม่หวั่นแม้คำนินทา ยืนเคียงอายไกลๆบ่นี้ สู้สู้ได้เหนื่อยท้อเมื่อไรให้รู้ว่ามี น้องจะยืนอยู่ตรงนี้ และคอยยิ้มให้ยามอายอ่อนแรง
โอ้ยเดี๋ยวตนดนตรี
ปรือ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 โอ้ย
ร้านข่อยบ่ได้ปวงเด้อแต่ว่าเห็นดนตรี
ปรือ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 เหงื่อจะใสๆอาบแก้มพี่ชายเมื่อสู่งาน ตอนสู้กับฝันสร้างวันที่รอขอเป็นแรงใจ น้องก็คนหนึ่งที่จากบ้านมาค้นหาเส้นชัยขอยืนเคียงไกล ตอนที่อายฮึดสู้งาน จะอยู่ข้างฝันซับเหงื่อใจให้หายมน ขอเป็นอีกคนร่วมทางเดินเผชิญความมอง ช่วยลบวันเศร้าให้สดใสกลายเป็นสีทองเหนื่อยท้อหม่นมอง ให้รู้ว่าน้องเคียงข้างเสมอ
<laughs> <laughs> ธิดาเอ้ยธิดา
เจองานยุ่งปัญหารังรุ่งซอยกันฟันฟ้านักหนาค่อยไงนักให้ค่อยจมยามเสลมอย่าคิดว่าบ่มีไผยังมีใจซอยกันดวงนี้ไอ้ายคนนี้แม่นเสพันขันสิขอสาวเงือใสจับแขนของอ้ายพยุงไว้บ่นายนี้ ถ้าเหนื่อยนักก็พักบ้างเนาะอ้ายเนาะ ค่อยก้าวต่อทางยังไกลหลายหมื่นลี้วันนี้ยังวันหน้าบ้างต้องได้ดี ขอเพียงมีความขยันและอดทน นึกถึงก่อนใครหากวันใดไร้แรงต้าน ทางกระแสพันอันวุ่นวายและสับสน ให้รู้ว่ามีหนึ่งใจใครหนึ่งคน ที่พร้อมจะทนเคียงเราทุกก้าวไป เปรื่อเปรื่อเปรื่อ
<laughs>
เป็นตายจังได้บ่ยานวันวันผ่านแล้วเศร้าจือสู่ใจกันเคียงกันสู่มือพี่ชายเอ๋ยยังมีน้องสู่มือนักบางให้ค่อยทนอย่าไปสนถึงคำคนเย้ยเฮ็ดจังไว้มันต้องมีวันพ้นขอเป็นอีกคนยืนเคียงอายขอเป็นอีกคนซับใจ อายเออปรึบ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 ปรึ
โอ้โห ม่วนม่วน
บ
อุ้ยยายมักก่อนนี้ล่ะก่อนนี้ม่วนว่ะ เนาะหนูว่าม่วนบ่ก่อนนี้ม่วนเด้มีมีไอ้นั่นจังหวะก็ม่วนนำสุดยอดน้องธิดาลาวค่ะร้องเองดนตรีเองอยู่ในสับเสร็จ
ค่ะ ม่วนค่ะ ค่ะ ค่ะม่วนเพราะเป็นเสียงดนตรีค่ะ ไม่ได้ม่วนเพราะเสียงเพลงนะคะม่วนเพราะเสียงดนตรี
<laughs> ธิดาลาวสยางทำได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ม่วนเพราะเสียงคนร้องนะคะเพราะเสียงดนตรีกับเสียงเพลงค่ะ
อ่าตรึดตืดตรึดตืดแต่ว่าเลียตนแต่เสียงดนตรีแล้วมันตืดลืดตืดลืดโพด
เสียงคนร้องไม่ม่วนแต่เสียงดนตรี
<laughs>
อืม
จ้านี่ล่ะความ ความสนุกสนานความมัน เฮฮาในตัวของธิดาลาวเป็นเสน่ห์ของน้องค่ะน้องเฮ็ดได้ทุก ทุกสถานการณ์ค่ะสิเป็นดนตรีให้เจ้าของก็ได้ สิร้องจั่งใดก็ได้เอ้าบ่ซั้นเราก็ ไปหาเฮ็ดแนวกินกินง่ายเราปะ
ค่ะอย่าลืมนะคะเพลงของฝันข้ามโขง
อืม
ฝากเข้าไปดูให้น้องธิดาลาวด้วยนะคะทางช่องข้อปูศรีวิไลนะคะให้มันถึงหนึ่งล้านเร็วๆจะได้ฟังสองเพลงนี้นะคะแฟชั่นไร้ใจกับขอเป็นอีกคนที่คิดฮอดค่ะแล้วก็ขอฝากช่องยายอรุณตาสมหวังหน่อยนะคะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ดูให้หน่อยนะคะถ้าพ่อพ่อแม่แม่เข้าไปจะดีใจมากๆเลยค่ะ เอา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ